เมื่อยังเด็กยังเล็กนัก ลูกได้ฟังเรื่องตำนาน กล่าวขานถึงเทวดาที่อยู่บนดิน ไม่ได้มีร่างสูงใหญ่ ไม่มีปีกจะพอบิน แต่ได้สร้างแผ่นดินพื้นนี้ที่ชื่อว่าประเทศไทย
ให้พวกเรามีพอกิน ให้บนดินมีต้นไม้ ให้มีสายน้ำไหลฉโลมลงอาบแผ่นดิน
ให้บนฟ้ามีฝนตก ชื่นช่ำใจจนไหลริน ออกจากตาด้วยความตื้นตันของคนไทย
ด้วยจิตใจอันภักดีในบารมีที่ยิ่งใหญ่ อยากจะทำให้พ่อภูมิใจ สักครั้ง
ด้วยสรรพเสียงที่ร้อยเรียงเพียงให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าลูกพ่อยังอยู่ดี จะขอ มอบลมหายใจ จากวันนี้และตลอดไป ชั่วกาล เรือป่าร้องต้องไป ใช้ใจขับขานว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์ ด้วยจิตใจอันภักดีในบารมีที่ยิ่งใหญ่ อยากจะทำให้พ่อภูมิใจสักครั้ง ด้วยสรรพเสียงที่ร้อยเรียงเพียงให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าลูกพ่อยังอยู่ดี จะขอ มอบ ลมหายใจ จากวันนี้และตลอดไป ชั่วกาล เพื่อป่าร้องต้องไกล ใช้ใจขับขานว่าลูกได้เกิดในรัชกาลของพระองค์ เพื่อให้ลูกหลานไทย ได้สืบสานตามรอยเบื้องพระบาทองค์ภูมิพล อยากจะขอน้อมใจ ลงกราบกรานขอเป็นข้า รองพระบาททุกชาติ ไป ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป ขอ มอบ ลมหายใจ จากวันนี้และตลอดไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ชั่วกาล
วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบูรณ์ค่ะ ที่เพิ่งจบไปนะคะเป็นบทเพลงพระผู้ทรงเป็นนิรันดร์อำนวยการผลิตโดยพลตรีอรรถวุฒิมุ่งมิตรเจ้ากรมดุริยางค์ทหารบกค่ะเนื้อร้องทำนองโดยเป้บดินทร์เจริญราชและขับร้องโดยนักร้องกรมดุริยางค์ทหารบกไพเราะและงดงามมากจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะคนไทยรักพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่เสื่อมคลายค่ะรวมทั้งหน่วยทหารทั่วประเทศนะคะยังพร้อมใจกันจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยความจงรักภักดีไม่มีสิ้นสุดค่ะ ที่บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพลโทชิษณุพงศ์รอดสิริแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานนำผู้บังคับบัญชาและกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่หนึ่งวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้แห่งมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการยิ่งใหญ่แก่แผ่นดินและแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เสื่อมคลายทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเข้าวางพวงมาลาและถวายราชสักการะได้เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาส่วนช่วงเย็นตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกานอกจากนี้นะคะในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคมนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าถวายสักการะได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซึ่งขสมก.ก็ได้จัดรถโดยสารให้บริการสี่เส้นทางไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรติได้แก่จุดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามสุพัชลาไสยท่าช้างสนามหลวงและวงเวียนใหญ่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลยค่ะ ต่อกันที่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายในค่ายภูมิพลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีพลโทวัฒนาฉัตรรัตนแสงผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดลพบุรีกว่า สามสิบ หน่วยงานเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพร้อมทั้งนำผู้บังคับหน่วยทหารผู้แทนหน่วยงานร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ในโอกาสเดียวกันนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นผู้แทนผู้บัญชาการฐานบกวางพวงมาลาของกองทัพบกพร้อมกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยอย่างเป็นอเนกอนันต์ตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อก่อเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชนทรงอุทิศเวลาในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดารในภูมิภาคต่างๆเพื่อช่วยพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้นพร้อมทั้งร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ เจ็ด วันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำผู้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตลอดจนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ในวันนวมินทรมหาราชซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชการพระมหาราชรัชกาลที่เก้าผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนที่อาคารยอดทัพกองพลฐานราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลตรีชายแดนกฤษสุวรรณผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ เจ็ด นำคณะผู้บังคับบัญชาและกำลังพลทุกระดับสมาชิกสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองพลฐานราบที่ เจ็ด ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์พร้อมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อนร่วมพิธีวางพวงมาลาและกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันนวมินทรมหาราช นอกจากนี้กำลังพลกองพลฐานราบที่ เจ็ด ได้ร่วมบริจาคโลหิตที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลนครพิงค์ถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐยิ่งทรงอุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการและจดจารึกไว้ในดวงใจของคนไทยอย่างมิเสื่อมคลายตลอด เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ ไปต่อกันที่จังหวัดเลยพลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบแปด ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระสงฆ์สามเณรจำนวน เก้าสิบ รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่วัดศรีสุทธาวาสพระอารามหลวงและร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมยอดภูวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองจังหวัดเลย โดยมีคุณณัฐประภัสสิริพงษ์พล ประธานสมาคมแม่บ้านฐานบก สาขามณฑลฐานบกที่ สิบแปด และคณะนายทหารพร้อมด้วยส่วนราชการองค์กรเอกชน นักเรียนนักศึกษาจิตอาสาและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีกันจำนวนมาก ด้านพลตรีคันธิสรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด นำกำลังพลหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดน่านหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาและพิธีปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชบริเวณริมแม่น้ำน่านนาค่ายสุริยพงษ์และกิจกรรมจิตอาสาพื้นที่สาธารณะลานจอดรถและลานออกกำลังกายโดยได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากภาคเอกชน หนึ่งแสน ตัว สี่ ชนิดเพื่อปรับสมดุลของแม่น้ำน่านและเป็นแหล่งอาหารทางธรรมชาติที่ยั่งยืนนอกจากนี้รวมถึงจัดตลาดนัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจากโครงการฐานพันธุ์ดีน่านและเกษตรกรรายย่อยชุมชนรอบค่ายเพื่อจำหน่ายผลผลิตในครัวเรือนจากการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงและมีภูมิคุ้มกันอย่างยั่งยืนต่อไป ขณะที่พลตรีอาวุธพุทธอำนวยผู้บัญชาการศูนย์การฐานราบนำคณะข้าราชการและสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขาศูนย์การฐานราบร่วมกิจกรรมวันนวมินทรมหาราชโดยมีกิจกรรมน้อมรำลึกและตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลที่โครงการพระราชดำริสวนป่าหาดทรายใหญ่กิจกรรมจิตอาสาบริเวณโรงเรียนบ้านเขาเต่าวัดเขาเต่าและชายหาดก็ยังมีการให้ประชาชนในพื้นที่และได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ณวัดเขาเต่าอีกด้วยค่ะ ด้านชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันมณฑลฐานบกที่ สี่สิบสอง ประจำอำเภอนาหม่อมและจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ในชุมชนใกล้เคียงจากกิจกรรมพัฒนาพื้นที่วัดโพธารามอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาเพื่อน้อมรำลึกในโอกาสวันนวมินทรมหาราชรวมพลังสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ร่วมกันทำความดีบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมและชุมชนแสดงออกถึงความจงรักภักดีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทย ไปต่ออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะในการช่วยเหลือประชาชนกำลังพลกรมฐานพรานที่ สี่สิบสี่ มีจิตกุศลร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคมครบรอบปีที่เจ็ดให้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานีซึ่งไปรับบริจาคโลหิตกันถึงที่กองบังคับการกรมฐานพรานที่ สี่สิบสี่ อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเพื่อนำโลหิตที่บริจาคในครั้งนี้ค่ะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและผู้ป่วยที่มีความต้องการโลหิตที่รักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลสถานพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้โลหิตทุกหมู่โลหิตนะคะจำนวน สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนั่นเองกรมนภาคสี่ส่วนหน้ายังคงแสวงหาความร่วมมือทุกรูปแบบจากทุกภาคส่วนต่างๆนะคะเพื่อมีส่วนร่วมในเรื่องของการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนค่ะ พลโทปราโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่สี่ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สันติวิถีพร้อมคณะได้เข้าพบปะนะคะไปเยี่ยมเยียนนายเด่นโต๊ะมีนาซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองชาวปัตตานีค่ะที่บ้านพักนายเด่นโต๊ะมีนาตำบลอานอรูอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีไปหารือถึงแนวทางร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความรุนแรงสร้างพื้นที่ปลอดภัยและนำสันติสุขสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีผู้นำศาสนาในพื้นที่มาร่วมต้อนรับด้วยจากนั้นค่ะเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเข้าพบปะนายสมาแอฮารีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาโดยมีพันเอกนพพรสิงห์ศักดารองหัวหน้าฝ่ายสร้างความเข้าใจหน่วยเฉพาะกิจยะลาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลาผู้นำศาสนาร่วมหารือในโอกาสนี้เองนะคะแม่ทัพน้อยที่สี่เนี่ยได้มอบกระเช้าเยี่ยมเยียนพร้อมกับหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับนายสมาแอฮารีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา ได้กล่าวขอบคุณแม่ทัพน้อยที่สี่ค่ะที่มาเยี่ยมเยียนกัน แล้วก็หารือแนวทางแก้ไขปัญหาสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือในพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกันทำงานกับหน่วยและเจ้าหน้าที่ทหารมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็คาดหวังค่ะว่าจะได้สานต่อความร่วมมือช่วยกันประสานงานต่อไปให้มากยิ่งขึ้น เพื่อช่วยกันสร้างความเข้าใจต่างๆให้เกิดขึ้นในพื้นที่สร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ ส่วนการที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะคะไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่แม่ทัพภาคที่สี่ท่านไม่เคยเพิกเฉยเลยนะคะเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนล่าสุดค่ะท่านได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่มานะคะว่าพบเยาวชนเองเนี่ยไปเสพยาเสพติดก็ขอความช่วยเหลือค่ะให้ไปเข้ารับตัวไปบำบัดรักษาให้กลับมาเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปค่ะ พลโทสันติสกุลตนาแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ท่านได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะแล้วก็ขอความช่วยเหลือมาจากประชาชนว่ามีเยาวชนอายุเพียงแค่สิบสี่ปีคนหนึ่งมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดใช้ความรุนแรงกับบุคคลในครอบครัวซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ได้ประสานและสั่งการอย่างเร่งด่วนนะคะให้หน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหน่วยเฉพาะกิจตำรวจปัตตานีเก้าสิบสองปลัดอำเภอเมืองปัตตานีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลปัตตานีไปลงพื้นที่ตรวจสอบพบเยาวชนอายุสิบสี่ปีรายนี้นะคะมีพฤติกรรมดังกล่าวจริงก็ส่งตรวจหาสารเสพติดและดำเนินการตามกรรมวิธีต่างๆจากผลตรวจเนี่ยปรากฏว่ามีสารเสพติดในร่างกายได้ประสานงานกับโรงพยาบาลธัญรักษ์ปัตตานีรับตัวเยาวชนรายนี้เข้ารับการบำบัดรักษาต่อไป ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เลยนะคะหากพบเบาะแสยาเสพติดในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อการจำหน่ายหรือว่าการเสพขอให้แจ้งได้ที่สายตรงแม่ทัพภาคที่สี่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม สองเก้าเก้าเก้า ตอนนี้เปิดขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะแคปภาพได้เลยนะคะถ้าพบเหตุการณ์ดังกล่าวแจ้งได้ทันทีค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดอย่างทันท่วงทียาเสพติดภัยร้ายทำลายชีวิตร่วมกันส่งคืนคนดีสู่อ้อมกอดของครอบครัวกันเถอะค่ะ ส่วนกองทัพภาคที่สามนะคะได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่ผู้ที่ประสบอัคคีภัยที่บ้านถูกไฟไหม้นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกสร้างความดีใจให้แก่เจ้าของบ้านเป็นอย่างมากที่หน่วยทหารไม่เคยทอดทิ้งประชาชนในยามเดือดร้อนเลยค่ะ ถือว่าเป็นความห่วงใยของกองทัพภาคที่สามนะคะที่มีต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบและความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยใดๆพลตรีวิทยาแก้วพรหมค่ะเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สามพร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองทัพภาคที่สามลงพื้นที่นำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับนางปราณีโพพยอมชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่สอง ร้อยเก้าสิบสี่ หมู่สอง ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังเลยนะคะเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาพร้อมกับสนับสนุนกำลังพล ยี่สิบ นายและรถแบ็คโฮรถบรรทุกเทท้ายเข้ามาช่วยขนย้ายสิ่งของแล้วก็รื้อถอนซากปรักหักพังออกไปเพื่อที่จะเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนปลอบขวัญและให้กำลังใจผู้ประสบอัคคีภัยให้คลายความกังวลในเบื้องต้นเป็นการแสดงความหวังดีจากทหารที่พร้อมจะช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่เจ้าของบ้านที่ทหารนั้นไม่เคยที่จะทอดทิ้งประชาชนเลยค่ะ ไปต่อกันที่กรุงเทพนะคะกองพันทหารราบหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนค่ะร่วมกับสำนักงานเขตพระนครสถานีกาชาดที่สองลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพและสิ่งของเครื่องใช้ให้กับประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวน สิบเก้า ครัวเรือน สามสิบเอ็ด รายที่นี่ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนซึ่งเป็นห้องเช่าค่ะภายในตรอกสาเกถนนราชดำเนินกลางพร้อมทั้งจัดเตรียมสถานที่พักพิงสำหรับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในขั้นต้นไว้ด้วยเตรียมไว้ที่โรงเรียนวัดมหันพารามแขวงเสาชิงช้าเขตพระนครกรุงเทพมหานครค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องของนโยบายการดูแลน้องคนเล็กของกองทัพบกนะคะก็คือน้องกองประจำการนั้นชัดเจนและทำอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็เสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเป็นตลอดนะคะในเรื่องของการดูแลครอบครัวก็สำคัญค่ะน้องๆทหารเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องที่เดือดร้อนเรื่องของที่พักอาศัยล่าสุดเองกรมทหารราบที่สิบสามได้ส่งมอบบ้านนะคะให้กับทหารกองประจำการในพื้นที่อำเภอวาริชภูมินะคะจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือภาพของการส่งมอบบ้านค่ะให้กับพลทหารคงมั่นขาวขันตามโครงการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับทหารกองประจำการที่บ้านน้อยขุนไกรตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครตามที่พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสามค่ะได้จัดให้น้องพลทหารคงมั่นโดยมีหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองจังหวัดอุดรธานีและส่วนราชการในพื้นที่ไปเข้าร่วมในการมอบบ้านในครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของกองทัพบกนะคะซึ่งหน่วยเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มนักธุรกิจและผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคโดยกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านก็เป็นกำลังพลที่ทางบ้านเนี่ยมีรายได้น้อยแต่น้องเองก็มีความประพฤติดีนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ไม่เคยมีส่วนร่วมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดๆเลย ทางนี้ก็เพื่อเป็นการดูแลเรื่องของสวัสดิการความเป็นอยู่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารกองประจำการและพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีขวัญกำลังใจค่ะในการทำความดีทำให้พลทหารคงมั่นขาวขันพร้อมทั้งครอบครัวผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกปลื้มใจและดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนวันนี้ในอดีตนะคะ สิบสาม ตุลาคมมาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เครื่องบินกองทัพอากาศอุรุกวัยเที่ยวบินที่ ห้าเจ็ดหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุตกในเทือกเขาแอนดีสใกล้ชายแดนระหว่างอาร์เจนตินากับชิลีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีเดียวกันมีเพียง สิบหก คนจาก สี่สิบห้า คนที่รอดชีวิตจนได้รับการช่วยเหลือ วันนี้ในอดีต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชสิริพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา สามร้อยสิบสาม วันทรงครองราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี สี่ เดือน สี่ วันทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทุ่มเทพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจโดยมิได้ทรงรู้เหน็ดเหนื่อยทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทุกหนทุกแห่งเพื่อที่จะสร้างประโยชน์สุขดับทุกข์เข็ญให้แก่ประชาชนที่ทรงตระหนักในพระราชฤทัยว่าคือลูกของพระองค์ต่อมาคณะรัฐมนตรีได้ประกาศให้เป็นวันนวมินทรมหาราชเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะหมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ